เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง 16 ปี เตรียมปะทะกับน้องโซเฟีย 11 ปี คือปะทะลำเพลินนะครับ บนเวทีเดียวกัน ซึ่งบอกได้เลยครับว่าน้องโซเฟียกะบ่ธรรมดาคือกันนะครับ สาวน้อยลูกครึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งน้องโซเฟียนะครับ ก็มีพี่อุ๋งอิ๋งคือเน็ตไอดอลนะครับ หลังจากที่ออกรายการซุปเปอร์เทนนะครับ ทางช่องเวิร์กพอยต์นะครับ ก็ได้เผยเรื่องราวดีๆ ของเด็กน้อยสาวลูกครึ่งนะครับ ฝรั่งวัย 11 ปีนะครับ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเดินเส้นทางประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กน้อย แล้วก็มีลูกคอหมอลำนะครับ เป็นพรสวรรค์ มีเอกลักษณ์ โดยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คือเน็ตไอดอลของน้องโซเฟีย เมื่อได้ทราบนะครับจากรายการซุปเปอร์เทนนะครับ ของช่องเวิร์กพอยต์นะครับ บอกง่ายๆ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ได้เดินทางนะครับไปเซอร์ไพรส์น้อง จนน้องนะครับน้ำตาแตก บ่คิดว่าสิได้เจอคนที่ชอบนะครับ หรือว่าเป็นเน็ตไอดอล พร้อมเผยว่าอยากขึ้นเวทีกับพี่อุ๋งอิ๋ง โดยพี่อุ๋งอิ๋งนะครับก็ขอบคุณแล้วก็มอบตุ๊กตาแทนใจให้น้องสู้ๆ นะครับ ในเส้นทางของนักร้องต่อไป ซึ่งนี่แหละครับ มันบ่แม่นว่าสิได้เป็นง่ายๆ นะครับ นักร้อง แล้วก็อย่างที่มีเน็ตไอดอลนะครับ ที่พี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะครับ ถือว่าเป็นการสู้ชีวิตนะครับ กว่าที่มาถึงจุดนี้ ก็เบิ่งติครับ อย่างที่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ กว่าสิได้มาคุยกับบอสโจ ส่งแชทส่งหยังไปเป็นเดือนบ่ครับ กว่าสิได้มาออดิชั่นนะครับ เมื่อมาออดิชั่นแล้ว แฟนคลับก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี นี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปนะครับว่าน้องโซเฟียนี่สิเป็นจั่งใดต่อไป แฟนคลับก็คอยให้กำลังใจน้องได้นะครับ มีแฟนคลับหลายคนนะครับ เพิ่นก็บอกว่าอยากให้มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็บอกว่าอยากให้บอสโจนะครับซอยรับน้องนะครับ แต่ว่าน้องนี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับ ด้วยน้ำเสียง พี่น้องฟังเบิ่งลงไปครับ อยู่รายการซุปเปอร์เทน ลูกคอนะครับ ถือว่าขนาดอายุแค่ 11 ปีนะครับ ก็มีความสามารถได้ขนาดนี้ นี่แหละครับ แววต่อไปนี่ฉายแน่นอนนะครับ ก็ซึ่งเรื่องราวต่างๆ นะครับ ก่อนหน้านั้นบ่ว่าสิเป็น ชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลมามากมาย ซึ่งบ่เคยเปิดเผยอยู่ไสมาก่อนนะครับ บอสโจก็ได้ว่า โอ้ ขนาดนี้ก็ยังบ่บอกพ่อเนาะนะครับ นี่แหละครับ บางอย่างบ่จำเป็นต้องอวดอ้างหรือว่าอิหยังนะครับ เฮ็ดแสดงให้เห็นเลยครับ เอาปัจจุบันน่ะดีที่สุดนะครับ อดีตแม่นเก่งปานใดนะครับ มันก็คือความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ บ่จำเป็นต้องโชว์ไผนะครับ นี่เดี๋ยวก็มีคนเอาออกมาให้เบิ่งเองดอกครับ เพชรจั่งใดมันก็เป็นเพชรคือเก่านะครับ สิอยู่ในตมอิหยังก็ตาม เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาครับ เมื่อโผล่ขึ้นมาแล้ว แสงแวววาวมันก็ยังมีคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดสิว่าจั่งใด สิไปดราม่าอิหยังหลายเรื่องหลายราวก็ตามนะครับ ผมว่าบ่ต้องไปสนมันดอกครับ บ่ต้องไปเอาเก็บมาให้มันเป็นทุกข์ ให้ผู้เขาดราม่าเองนะครับ มันเป็นทุกข์ของเขาเอง อิหยังมันก็อยู่ในใจตัวเจ้าของนะครับ ทางที่ดีผมว่าบ่ต้องไปใส่ใจพวกนั้นดอกครับ เขาคิดหยังมันก็เป็นเรื่องของเขาดอกครับ ถ้าคิดบ่ดี ส่วนมากอิหยังบ่ดีมันสิกลับไปกับตัวเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แฟนคลับหรือว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ผู้ใดอยากเว้าหยังกะซ่างเขาดีกว่าเนาะครับ เฮาก็มาติดตามเรื่องราวดีๆ ของน้องนะครับ ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นทั้งคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าน้องโซเฟียนะครับ ที่สิมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเพิ่นก็บอกว่าเตรียมเลยเด้อครับ เตรียมเข้ากลุ่มนะครับ เพิ่นบอกว่าเหมาๆ 1 ถึง 5 มิถุนายนนี่แหละครับ เป็นกำลังใจให้กันได้เนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหลืออีกบ่โดนนะครับ กรกฎานี่ก็สิเริ่มปิดฤดูกาลเนาะครับ เมื่อปิดฤดูกาลนะครับ เพิ่นเตรียมลานจอดรถอย่างใหญ่นะครับ ไว้ให้แฟนคลับ ผู้ใดสิไปรอชมนะครับ มื้อปิดวงเนาะครับ ปิดวงในช่วงเดี๋ยวสิเข้าพรรษา เพิ่นก็สิมีการซ้อมเนาะครับ หาแดนเซอร์เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นว่า 120 คนพุ้นนะครับ ผู้ใดมีความสามารถทางเต้นหรือว่าทางร้องรำนะครับ ก็ไปออดิชั่นไปสมัครได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพนะครับ อาชีพหนึ่งที่ดีนะครับ ก็ลองไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเฮามีแววหนึ่งมัน สิ่งพวกนี้นะครับ มันอยู่ที่บุญวาสนา พอหลังจากไปครั้งเดียวนะครับ มันสามารถพลิกชีวิตตัวเจ้าของได้เลยนะครับ จั่งน้องอุ๋งอิ๋งคือกันนี่แหละครับ ที่ไปจั่งซี้เนาะ เมื่อมันคือว่าล่ะครับ บุญวาสนาคนมันบ่คือกัน แล้วก็บางคนนะครับ ต้องมีพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงนำนะครับ พี่น้องนะครับ สังเกตง่ายๆ ช่วงนี้ก็มีคนมาสมัครมาออดิชั่นหลายคือเก่านะครับ สำหรับบอสโจเพิ่นก็เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ เพิ่นให้โอกาสนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ น้องๆ ผู้ใดมีความสามารถก็ไปนะครับ มันสามารถนะครับ พลิกชีวิตแค่ข้ามคืนได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ปีทองของวงการหมอลำนะครับ ผู้ใดที่ไปอยู่นะครับ บ่ว่าสิเป็นคณะใดก็ตามนะครับ เมื่อแฟนคลับนะครับ เพิ่นให้การสนับสนุนนะครับ จั่งหลายๆ คนที่เห็นนะครับ จั่งน้องอุ๋งอิ๋งคือกันนะครับ เมื่อแฟนคลับนะครับ หลายๆ คนเพิ่นก็มอบรางวัลน้ำใจให้น้องนะครับ น้องก็ได้นำเงินนั่นน่ะมาสร้างบ้านนะครับ นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สร้างบ้านนะครับ ให้พ่อให้แม่ได้อยู่ได้อาศัย หรือว่าเมื่อต่อไปนะครับ เฮาก็ต้องมาพักนะครับ บางคนมันก็บ่แม่นจั่งซั้นนะครับ เมื่อแฟนคลับหลายๆ แล้วไปเฮ็ดเสีย มันคือจบชีวิตตัวเจ้าของเลยนะครับ บ่แม่นว่าบางคนนี่ดังแล้วลืมตัว มันก็มีเนาะครับ จั่งที่ล่าสุดข่าวมาหั้นว่านักร้องลูกทุ่งใหญ่นะครับ ก็บ่ขอเอ่ยนามหรอกครับว่าผู้ใดจั่งซี้เนาะครับ เพิ่นก็ว่าถังแตก นี่แหละครับ ช่วงที่เฮาสามารถเก็บได้นะครับ เฮาก็ต้องเก็บ เฮาบ่แม่นว่าสิไปเหลิงในวงการนี้ มันบ่แม่นนะครับ เพราะว่าดังได้ มันก็จบได้ สำคัญนะครับ ความกตัญญูกตเวทีนะครับ บ่แม่นดังแล้วลืมบุญคุณของผู้สร้างเฮามา มันบ่แม่นนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ บางคนแค่นั้น มันบ่แม่นว่าสิเว้าว่าเป็นซุคนเนาะครับ จั่งน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกแล้วครับว่าบ่ไปไสแน่นอน นี่แหละครับ ความกตัญญูของคนนะครับ มันมีแต่สิเฮ็ดให้โตเจ้าของนะครับ ได้เจริญรุ่งเรือง แฟนคลับก็แฮ่งสิติดตามอย่างเหนียวแน่นกันหลายขึ้นนะครับ